ดูดิ คือสาวๆที่หุบเขาแห่งเนี้ย คือเข้าใจแหละนะว่าแบบ อยากจะมีแฟนใช่ไหม นี่ขนาดผมไม่ใช่มนุษย์นะเนี่ย เขายังแบบว่าเลียงเข้ามาที่แบบอยากจะเป็นเมียผมอะแล้วผมไม่มีไอ้นั่นด้วยนะ ดู ไอ้นั่นของผมไม่มีด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปคัดเลือกกันที่ทะเลทรายดีกว่าทุกคน ไปแมปทะเลทรายนะคะ เพราะว่าไททันเนี่ย มันน่าจะเหมาะกับแมปนี้ เดี๋ยวเราไปลงตรงกลางเลย กิจกรรมตามหาคนรักของไททันนะคะ ใครไม่รู้แหละ แต่ว่ามีหนึ่งคนนะที่ผมรักเขามาก แต่ตอนเนี้ยจะมาตามหาเขาเหมือนกันครับว่าใครคือคนที่ใช่ ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะครับ วิมีแต่สาวๆสวยๆมากเลยอะครับ ผมนี่หัวใจระสับระส่ายเลยครับ แต่คนเป็นมนุษย์ว่ะ แต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นางเอกที่คู่กับเขาเนี่ยแต่งตัวยังไง พี่ไม่เคยดูอ่ะ คนดูเขาแต่งตัวยังไงหรอ เขาแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนหรือว่ายังไงอ่ะ ใครรู้บ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงกลั่นเลยนะคะ จริงๆอยากได้เป็นแบบเป็นวิวภูเขามากกว่า เพราะว่า <laughs> มันเป็นปีศาจอะเนาะ พอดี ข้าได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีสาวๆเยอะแยะมากมาย ข้าก็ว่าจะมาตามหาใครที่ชนคนที่ใช่ ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร ขอใช้ ความรู้สึกเลือกแล้วกันนะครับ ตรงไหนดีอะตรงไหนดีอะเดี๋ยวขอหาที่ก่อนแป๊บนึง
2,000 years later.
ถ้าใครผ่านนะคะโหนสลิงไปรอด้านบนเลย ถ้าใครไม่ผ่านเนี่ยก็จะถูกฆ่าตาย เฮ้ย เฮ้ยจำได้นะเว้ย อ้าว เอ็งขี้โกงอย่าโหนไปโดยพละการนะครับ ไม่งั้นจะถูกยิงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาขอคัดเลือกสาวๆสักคนหนึ่งไปอยู่กับผมนะครับ ผมสัญญาเลยว่าผมจะดูแลเขาอย่างดี ดูดิ คือสาวๆที่หุบเขาแห่งเนี้ย คือเข้าใจแหละนะว่าแบบ อยากจะมีแฟนใช่ไหม นี่ขนาดผมไม่ใช่มนุษย์นะเนี่ย เขายังแบบว่าเลียงเข้ามาที่แบบอยากจะเป็นเมียผมอะแล้วผมไม่มีไอ้นั่นด้วยนะ ดูไอ้นั่นของผมไม่มีด้วยนะ คือผมเป็นปีศาจนะ ผมไม่สามารถที่จะมีอะไรกับพวกคุณได้ เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องรับเรื่องนี้ให้ได้นะ เราจะทำได้แค่กอดกัน จับมือกัน โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกทีละคนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเป็นแฟนผมนะครับ มาที่คนแรกครับ โอ้โห คนนี้ก็สวยเหลือเกิน คุณสวยมากๆเลยอ่ะ สวยจนแบบผมอยากจะอยู่กับคุณตลอดเวลาเลยอ่ะ แต่ผมกลัว คุณสวยขนาดเนี้ย ผมกลัวว่าคุณจะมีคนมาแย่งคุณไปจากผมมา ผม กำจัดคุณทิ้งไปก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าผมไม่อยากเสียใจนะ แล้วนี่อะไรอะ เป็นไร ทำไมไม่ไปเข้าแถววะ ข้าวหอม โอเค เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ ดูเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งถึกทึน เฮ้ย ผมชอบว่ะคนแบบนี้ งั้นคุณไปรอด้านในก่อน ไปไปไปโอเค คนต่อมาครับ คนนี้ อุ้ยรู้สึกว่าคุณก็จะไม่ได้เป็นมนุษย์เหมือนผมใช่ไหมเนี่ยที่ลำตัวของคุณเนี่ยเป็นสัตว์ซะด้วยนะเนี่ยผมเข้าใจแหละคุณเกิดมาผิดปกติเหมือนผมงั้นคุณผ่านครับคุณไปรอด้านในต่อมาคนนี้โอ้โหผมไม่ชอบอ่ะผมไม่ชอบนะผมขอโทษด้วยจริงๆโอ้คุณเป็นผู้หญิงที่แบ๊วมากนะไม่น่าจะเหมาะกับคนอย่างผมนะ ผมขอโทษด้วยจริงๆคุณแบ๊วเกินโอ้ยใจเย็นๆดิใจเย็นๆเฮ้ยนี่ก็เหมือนกันคุณน่าจะมาจากดาวอังคารใช่ไหม ดูแล้วคุณน่าจะมี พลังวิเศษด้วยนะเนี่ยงั้นคุณผ่านไปก่อนแล้วกันผมชอบไปคนต่อมาครับนี่ก็ผมไม่ให้ผ่านแล้วกันนะครับผมขี้เกียจดูแลครับ คุณอ่อนแอเกินไปเฮ้ยแวมไพร์ว่ะผมกลัวว่าถ้าคุณนอนกับผมเนี่ยคุณจะต้องกินเลือดกินเนื้อผมแน่ๆเลยผมไม่ผ่านดีกว่าอุ้ย จะบอกว่าคนเนี้ย มันเป็นอสูรร้ายครับมันปลอมตัวมามันจะฆ่าผม นี่ก็ไม่ผ่านครับผมไม่ชอบ นักเรียนผมไม่เอาครับผมขี้เกียจดูแลครับ ผมไม่ชอบครับอ๊อฟคนนี้เป็นไดโนเสาร์แต่ผมกลัวว่าคุณจะกินเนื้อผมมาดิผมไม่ให้ผ่านนะผมขอโทษที่ผมกลัวเฮ้ย คนนี้เขาเหมือนมีกำลังวิชาภายในด้วยโอ้โหผมชอบว่ะคนนี้ผมให้ผ่านคุณไปรอที่ด้านในเลยต่อมาเฮ้ย นี่ก็เหมือนกันนะน่าจะมาจากนอกโลกเหมือนกันว่ะให้ผ่านแล้วกันผมชอบไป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 ผู้หญิงคนนี้ดูเป็นชาวบ้านธรรมดาเหลือเกินผมไม่ชอบครับขอโทษด้วยนะครับเอ้ยนี่เหมือนกันเป็นนักสู้นะผมให้ผ่านครับไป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 ลุกขึ้นมาคนนี้หรอ โอ้ผมไม่ไหวว่ะผมไม่ชอบว่ะขอโทษด้วยนี่ก็เหมือนกันครับคุณสวยเกินไปครับผมไม่มีเวลาจะดูแลคุณเฮ้ย คนนี้ว่ะแต่ดูเขาดูอารมณ์ร้ายนะดูดิฟึดฟัดฟึดฟัดไม่เอาดีกว่านะดูอารมณ์ร้ายเกินไปนี่ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นอสุรกาย ไม่ผ่านนะครับผมขออนุญาตกำจัดมันทิ้งครับ ผมไม่ชอบครับผมไม่ชอบผู้หญิงอ่อนแอ ไม่เอาครับมาครับ ไม่ผ่านครับเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ ไม่ครับดูตุ้งติ้งเกินครับ นี่ก็เหมือนกัน ที่โลกของคุณนี่เขานิยมเต้นท่านี้กันเหรอครับเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นมาก่อน มาครับคนต่อมาครับไม่ผ่านครับ มาครับไม่ผ่านครับไม่ผ่านครับเฮ้ย นี่ดูมีพลังอาคมว่ะผ่าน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 เฮ้ยสองคนเลยผ่าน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 ดูมีวิชาอาคม ธรรมดาไม่ผ่านครับนี่ก็เหมือนกันผมบอกแล้วครับผมกลัวไดโนเสาร์ไม่ครับ ไม่ครับ คุณเป็นนักกีฬาใช่ไหมครับเนี่ย ผมไม่ชอบครับคนต่อมาครับขอดูหน่อยหุย คนนี้เนี่ยก็ดูโหดเหี้ยมอำมหิตว่ะเหมาะกับคนอย่างผมครับคุณไปรอที่ด้านในเลยครับอันนี้เป็นตำรวจโอ้โหไม่ไหว มาครับเฮ้ยนี่ครับน่าจะเป็นอมนุษย์เหมือนกันไปไปไปผ่าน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 นี่ก็ธรรมดาครับมาครับ โอ้ยนี่มันเซเลอร์มูนนี่หว่า โอ้ เขามีพลังแห่งจันทราด้วยอ่ะไม่ชอบว่ะ ไม่ชอบนะ ขอโทษด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือสาวๆที่มีแววว่าผมจะพาไปอยู่บนโลกของผมนะครับแต่ผมจะพานั่งยานอวกาศไปนะครับพวกคุณออกมายืนด้านหน้าเลยครับชัดๆหน่อย คือ ผมมีความรู้สึกว่าพวกคุณน่ะ กำลังปลอมตัวที่จะมาทำร้ายผม แต่มันจะมีแค่ผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นที่หวังดีกับผมใครที่ดูอยู่พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวผมขอใช้จิตสัมผัสที่ 99 ของผมเลือกเลยแล้วกันนะครับ แล้วเนี่ยไอ้นี่ผมว่าน่าสงสัยดูเขาไม่อยู่กับที่นะเนี่ย ดูเขามีแผนที่ชั่วร้ายที่จะฆ่าผมผมขอฆ่านี่ก็เหมือนกันครับ ไอ้นี่อะครับผมดูหน้าแล้วเนี่ยตอนแรกก็ได้อยู่นะพวกคุณนี่อยู่สำนักเดียวกันใช่ไหมเรียนวิชามาด้วยกันใช่ไหมผมไม่เอาคนนี้แล้วกันนะครับผมขอคัดออกครับขอโทษด้วยครับ โอ้ ไอ้นี่นี่มีพลังสุดยอดเลยนะเนี่ยแล้วทำไมคุณถึงใส่หน้ากากมา ผมว่าไม่ปลอดภัยผมยิงทิ้งดีกว่าเอ้าเป็นไรอะเอ้าอยู่ดีกัดลิ้นตายเฉยเลยทำไมอะคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับไม่อยากไปอยู่กับผมแล้วใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับแต่ก็ยังมีคนที่อยากอยู่กับผมอยู่ครับจริงๆคนเมื่อกี้คุณไม่น่าตายเลยนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบคุณมากๆเลยอะเพราะว่าพลังวิเศษแล้วคุณก็มีพูดด้วยอะผมขอเลือกต่อเลยแล้วกันนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับตอนนี้เหลืออีก3คนว่ะ นี่เนี่ยก็ครึ่งคนครึ่งสัตว์นะคล้ายๆชีวิตผมเลยผมเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจ ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็เหมือนว่าร่างเขาเนี่ยจะเป็นแนวหุ่นยนต์ผมลำบากใจมากๆเลยผมจะเลือกใครดี ผมขอคัดคุณออกก่อนละกันตอนนี้เนี่ยเหลือ2คนแล้วที่ผมจะต้องเลือกคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นแค่ครึ่งคนครึ่งสัตว์เขาไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเลยแต่ว่าเขาน่าจะแค่วิ่งเร็วได้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาสามารถแปลงร่างเป็นกวางได้ด้วยส่วนผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอเก่งเธอเพียบพร้อมไปทุกอย่างเลยมาจากต่างดาวนะครับเนี่ย จากยานอะไรสักอย่างหนึ่งผมจะเลือกใครดีล่ะครับเนี่ยผมจะเลือกใครดีผมจะเลือกใครดีอะครับคนดูเบอร์1หรือเบอร์2ผมเครียดมากๆเลยตอนนี้ผมจะให้ คนในหมู่บ้านของผมช่วยโหวตดีไหมอะตอนนี้ก็หมอกพิษบีบลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ผมต้องเลือกแล้วอะครับผมขอเลือกคน ขอโทษด้วยจริงๆครับผมขอเลือกเขาครับแม่กวางน้อยของผม หัวฟูต่อยเพื่อนเหรอจริงเหรอ เอาแล้วทำไมไม่รีบบอกพี่เมื่อกี้จริงปะเนี่ยไหนเรียกเขามาคุยดิสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมเมื่อกี้เราได้ฆ่าเพื่อนไหม
ค่ะครับมือผมไปโดนครับ
มีสายรายงานมาว่าเมื่อกี้เธอได้ฆ่าคนที่ยืนข้างเธอใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำพุ
น้ำพุอายุเท่าไหร่คะ
เอ็ด
11แล้วทำไมเมื่อกี้เธอถึงไปฆ่าเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างของเธอเธอทำเกินไปเธอรู้ตัวไหม
ตกใจ
ตกใจยังไงอ่ะคือพี่ต้องให้เขาไหมเนี่ยคือเธอไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมหรือว่าเธอตัดกำลังเพื่อน
ไม่ได้ตั้งใจ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจคนดูแล้วคนที่โดนฆ่านี่ใครคือเธอเข้าใจไหมว่าคนที่โดนฆ่าเนี่ยเขาต้องร้องไห้แน่ๆเลยเพราะเขาไม่ได้ตายเพราะพี่เขาตายเพราะเธอไม่ให้เหรอน้ำพุ
ครับ ไม่รู้อ่ะ หึ
น้ำพุครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูต้องมารอเล่นใหม่พรุ่งนี้นะเพื่อนไม่ให้อ่ะ
ได้ได้เลย
หนูเสียใจไหมครับที่ หนูไปเผลอกดฆ่าเพื่อนเมื่อกี้
นิดหน่อย
นี่ถ้าหนูไม่ฆ่าเขาเนี่ยหนูได้แล้วนะเนี่ยหนูไม่น่าไปฆ่าเขาเลยหนูตั้งใจไหมเอาจริงๆสารภาพมา
ไม่
แล้วทำไมหนูถึงเผลอไปกดอะงงมันแค่เฉยๆไม่ใช่หรอ
พี่นายิงคนข้างๆอ่ะยืนอยู่แล้วพี่นายิงตกใจ
ตกใจแล้วมือไปโดนหรอหรือว่ายังไง
มือไปโดน
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วเขาก็ตกใจมือก็เลยไปโดนสรุปก็คือเป็นความผิดของพี่ที่พี่ไปยิงอันนั้นน้ำพูดเดี๋ยวค่อยมาเล่นพรุ่งนี้ละกันนะเพราะว่าคนดูเขาเห็นว่าเราฆ่าเพื่อนน่ะพี่ก็เลย เดี๋ยวเขาหาว่าพี่ลำเอียงนะขอโทษด้วยนะน้ำพุ
โกรธ ได้
ครับ โอเคก็ตามที่นั่นแหละนะตอนแรกพี่ก็นึกว่าเขาเสียชีวิตเองอ๋อเขาโดนคนฆ่าเหรอไม่ให้ไม่มีมารยาทจริงเหรอแต่พี่เฉยๆอย่าพี่ค่อนข้างพี่ไม่ได้สนใจอะไรนะอ๋อจริงเหรอเขาพูดไม่มีหางเสียงเหรอพี่ไม่ได้คิดอะไรนะพี่ไม่ค่อยถือตัวเท่าไหร่พี่ก็เลยเฉยๆหนูเคยเป็นหนูเสียใจมากเดี๋ยวเจอกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับรอบนี้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณสำหรับดาวด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะคนดูจ๋า บ๊ายบาย